เอลี่เอลี่ซากุยะเอลี่เอฮิ
อะไรเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรกันบ่นเหี้ยอะไรกัน
อีฮิ
ไม่รู้กันหรอก
มันเป็นเพลงเว้ยมันเป็นเพลงโทโฮ
ใช่
เออ
เพราะว่ามึงติดหี
เอาไอ้เหี้ยดูที
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบน้องหมี
ไม่ใช่แล้ว นายกำลังพยายามทำให้มันดูสดใส
ศาสดา การที่เกษตรไปก่อน
เอ้ยเอลี่เอลี่
ขอสุดที่สุด
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
ไอ้เหี้ย ใบพัดเป็น
แต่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 โอ้ my god ชิเซ่
ทางเสือไม่หมด
ฉันเจอเกมน่าสนใจแล้วล่ะ เกมอะไรดีวะ
เกมจะเล่นละไอ้เหี้ย
ใช่แล้วมันต้องติดหีถึงจะสนุก
วะเนี่ย
เอาจริงๆแล้วหีคือที่สุด
ใช่ อะไรของแก
ไอ้พวกหน้า
ตีด
หมี
อืม
ไอ้พวกหน้าหมี
กูทำ YouTube กูทำ YouTube กู
ไอ้พวกหน้าหมี
ช่องกูจะปีนไหม เอาละสหายวันนี้อากาศดีมากชิบหายแล้วศัตรูกล้ามากอ้า
เชี่ยชิบหายสตูก้า
เป็นไรกัน ซูก้าก็มา ซูก้าประมาณ
ชิบหายละ
เป็นเหี้ยอะไรกัน
ขอเถอะไม่เอาละ
นี่เจอแล้วเกมที่น่าเล่นที่สุดในปัตตภี
นี่คือของ
FF
เกมอะไร
เอฟเหรอ
Free Fire แล้วลองดูไหม มันจะสนุกก็ได้นะใครจะไปรู้
อยากเป็นฟูโมะหรือเปล่าอยากเป็นฟูโมะไหม
เฮ้ยลองดูนะเราลองจอยตามมา Free Fire Garena Free Fire
เอ็มไฟเหรอ
ได้ ปีโฟยปีควย
เฮ้ยเชี่ย Garena Free Fire โอ้โหเกมนี่มันอะไรกัน ไอ้เหี้ย
ของตี้กันหนุกเหมือนกันนะระบบตีอัตโนมัติ
ไม่มันถึง
ที่
Garena Free Fire ใน Roblox
เหรอ หรือว่าในหรือว่าในเวอร์
ใช่
เอาเหี้ย
ชันเต็ม
อันนั้นไม่ชอบเลยอันนั้นมันเหี้ยเกิน
ไอวอลไอ้สัตว์มีไอวอลนะ
ไอ้เหี้ยคือโน่
โอ้โห
ในคอมก็หนักในมือถือก็หนักโอ้โหนี่เราโหลด
ไอ้เหี้ย
Roblox มาทำไมไม่รู้
เกมมันดีเกิน เดี๋ยวงัดหัวคมๆ
งั้นหัวคมๆ
น่าจะขอออฟสิ
แบบพระรามเก้า
ใครก็ได้ครับใครก็ได้ที่ขอออฟนี่กับผมดีครับ
เชี่ย นี่มันฟรีควาย
เหี้ยโคตรโคตร
สงสารเทนชีคนนี้บ้างเลย
ฟรีควาย
สงสารทูตสวรรค์เทนชีหน่อย
เกมฟรีควาย
ตาย
คือว่า
เอ้ย AK อ่ะ AK แต่เป็นเสือกเป็นมังกรอ่ะโคตรสุดยอดเลย
ฮะ
ไอเคมังกร
เอ็มก่อน M16 คือพระเจ้า
AK มังกรนี่เหมือนเกม Valorant เลยนะมันก๊อปหรือเปล่า
ใช่
แรงบันดาลใจ
ไอ้ก๊อฟ
<laughs>
แรงบันดาลใจเขาไม่เรียกกอล์ฟเขาเรียกแรงบันดาลใจ
ใช่ใช่ใช่ M16 คือพระเจ้า ไม่ใช่ M16 สิ M16 ของกราดแล้ว
ไอ้เหี้ย AW ไอ้เหี้ย
บอกเลย
AW แม่งแรงชิบหาย
เชี่ย
ปืนพบติดเนตอดแรง ขอตี
ไอ้เหี้ยตก
มีขอตีแก้เบื่อโอ้โห ประสาทฉันจะเกณฑ์
โดดล่ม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 
ขอตีประสาทเบื่อแล้วโอ้ย ประสาทกับโรบอก
เกมฟรีควายนี่มันดีจริงๆเลย ไอ้ชะ
ครับ
เกมขยะปีไฟ
ครับ
เกมเชี่ยอะไรชื่อ Free Fire วะ
ไม่
เกมเหี้ยอะไรชื่อ Free Fire มันชื่อไม่น่าเล่นเลย
ชิ ก็คือเกมฟรีควายนั่นแหละ Garena Free Fire
ฮะ ครับ
ตายโดยที่ไม่รู้ตัวเฮียโดนงัดหัว
ใครก็ได้ที่ขอตีกับผมดีครับ
งั้นหัวคงตายพระรามเก้า
เข้ามา
Garena Free Fire
ตาย
มีใครได้ขอตีด้วยเลย สงสาร
คอมพิวตี้เมอร์ดโรเฟ
คู่สวรรค์
หรือ
โมบาย เข้าไปแล้วเนี่ย หมดไปเทโนโย
ผมไม่มีเกมอะไรจะเล่น อ่ะเล่นเล่น Call of Duty ไหมลองสักตาหนึ่ง
ได้
ว่าแต่จะเล่นอะไรดีวะ
หมดจริงธรรมดาแล้วไหม ดูหมดไปให้เรา
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท
ใช้จริงๆแล้วฉันคือเทนชิ
อู้ประธานบริษัทอู้
โอ้ท่านประธานสวัสดีครับท่านประธาน
อะไรเงี้ยกูออก Roblox แล้ว
เล่นเกมพี่
เข้าคอ
เหรอ ไอ้นี่ท่านถ่ายยูทูบอยู่นะ ทำยูทูบในคอมอยู่นี่ สวัสดีครับดูรายการโชว์กันเฉียวฮ่าฮ่ายับ
อ๋อ มันพาอัปเดตอะไรเนี่ยชิบหายแล้ว มือถือกูเลยจะได้
ทำไมของฉันไม่
ดาวน์โหลดทรัพยากรเพิ่ม
ลงทุนเลยครับ
อัปเดตเลย ฉันไม่ต้องการอัปเดตเลย เข้ามาอยู่
ทำไมถึงทำกับฉัน
แล้ว Call of Duty คือประธานบริษัท
ใช่ เจ้าของที่เวลาไป
อะไรที่ไหนมาพูด ไม่พูดใหม่
เยอะๆแล้ว Call of Duty คือประธานบริษัท
ปืน ห้า
อ๋อเหรอ
ปืน5 5 5 50 G 5 50 GH คือพระเจ้า ปืน50 GH คือพระเจ้า
กำลังนั่งอัปเดต Call of Duty อยู่โห
เรื่องภาพโมบาย
พระเจ้าไม่ใช่ผม
ตื้อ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  ตื่น ตอนเช้า
Call of Duty ภาคอะไรมันสุดมา
โมบายไง
ไม่เชื่อโม้
มันแล้วครับ
ไม่ใช่
ครับผม
โมบายไม่มันสุดต้อง วอร์โซน
วอร์ซูน ทุกภาพแบบมัน
ฮาซาโซน
ภาพไหนมันสุดก็
มันก็มันทุกภาคอะแต่ละภาคมันก็มันของตัวเองนี่ไง
ใช่ แต่ว่า
ไม่เชื่อโม้
ภาพ Mortal Kombat 2เราไปได้การตายของตัวละครสำคัญ กูจะฆ่ามึงชิปเพิร์ด
Call of Duty
กูเกลียดชิปเพิร์ด
แต่ตอนนี้ไม่ได้สนใจ Call of Duty สนใจ
เอ็ก
Battlefield อยากเล่น Battlefield
มันแพงไง
W 2042
เอ้ยคอม
ไม่ใช่ไม่ใช่ Battlefield V
ฉันก็นี่ไม่ได้กัน
ข้ามโลกครั้งที่สองอะตีสงครามโลก
เรา
Battlefield 5เหรอ
เออแต่เขาบอกโปรเยอะเยอะ
ใช่ โอโย ไอพวกโปรมันต้องใครเราเป็นหน่วยกำจัดโปร
ก็เฮีย
ดูพี่เกม
จริงๆแล้ว
อาจารย์ที่ไหนมาพูด
จริงๆแล้ว Battlefield คือประธานบริษัท
โปรทันพานอีกแล้ว I am Bruno Father
ประธานบริษั ทประธาน ก็คือนี่
เข้ามาแล้ว โอเค